คราวนี้จะมา รีวิวเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัวกาว ที่เราผสมโฟมไป นะคะ ก็เหลือแค่ใส่พวก กลีเซอรีนบอแรกซ์มันก็จะหนึบเป็นก้อนเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราซูมให้ดู มันจะเป็นเนื้อโฟมเพราะว่าเราใส่ โฟมเยอะมาก แต่ว่า พอเล่นดีคนไปคนมาสนุกเหมือนกันนะคะ ที่เราไม่ใส่กลีเซอรีนก็เพราะว่า เห็นว่าเล่นอย่างนี้มันสนุกดีก็เล่นไปก่อนแล้วค่อยใส่เอออะไรแบบนั้น จริงๆนะคะเอ่อพักตัวพักตัวนี้ไว้นะคะแบบ พักให้ถึงมันประมาณ พักประมาณ สิบนาทีนะคะ พักตัวนี้แบบสิบนาทีแล้วก็ค่อยใส่กลีเซอรีนอะไรแบบนั้น ก็คือจริงๆสูตรเราเป็นแบบนั้นแต่ว่า เราจะบอกว่าเออกลีเซอรีนเราก็ยังไม่ได้ไปซื้อเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไป ซื้อนะคะ ก็คือรอคุณแม่ อันนี้ก็ เริ่มแล้ว เนื้อเนียนนะคะเป็น ฟูนมสด ชากาโด ให้เราคน เดี๋ยว ไอ้เหี้ย เออเปิดแล้วเหรอ ค่ะก็ เนี่ยเนื้อมันจะ โอ้ สุดยอด
ผ่าอีกทีหนึ่งครับนี่ครับตัวส้มโอต้องผ่าแบบนี้ผ่าแนวขวาง
เนื้อเนียนมากเลยอ่ะ
หลังจากนั้นผู้ว่าก็เดินตรวจสวนส้มต้องลงเรือด้วยครับ
ก็ โอเคนะคะ ถ้าสำหรับ
ดูท่าดูแล้วน่าหวาดเสียวมากว่า
ใครที่
จะไม่ชำนาญ
ชอบสูตรนี้
นั้นจะไม่มี
หรือว่า อยากได้สูตร ที่เราตีโฟมเนี่ยไอ สูตรโฟมที่เรา ทำเนี่ย ได้เดี๋ยวเราจะ มาสอนทำใน คลิปหน้า นะคะ โอเคบางคนก็ อยากได้โฟมนะ โฟมเนี่ยมันก็จะเนื้อ